ครับ สวัสดีครับ มาดูรถใหม่ออกจากโชว์รูมคาวาซากิเคคัลเลอร์นะ อ่า ผมไม่รู้ว่าใหม่แค่ไหนนะ คุณดูเอาแล้วกัน อ่ะ ดู เก็บให้แล้วทุกจุดนะครับ ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ จานดิสหน้าครับ เก็บเครื่อง แล้วก็เกี่ยวกับพวกทรงรถแล้วก็การทำสี เกือบทั้งคันครับ โครงเคิงทำหมดครับรื้อลงมาทำหมดหมด เก็บให้หมดทุกจุดนะฮะ ตามรายละเอียดตามนี้เลย เครื่องนิ่งคาบูนิ่ง อะไรนิ่งหมดแล้ว ผมก็ถือว่าผลิตออกมาจากร้านในมาตรฐานที่ผมค่อนข้างที่จะชำนาญนะในเรื่องแบบนี้ ใหม่ไม่ใหม่ดูเอาละกันนะ เดี๋ยวให้กล้องเขาส่องให้ดูเรื่อยๆ จะเข้าใจอย่างที่เห็นเลย เขามาแบบสภาพไหนตอนมาผมไม่ได้ถ่ายไว้ แต่ตอนนี้คือสภาพอย่างนี้อย่างที่เห็นเลย ใสๆแน่นอนครับอ่ะฮะสนใจทำแบบนี้อยากทำแบบนี้ครับ ยินดีต้อนรับเสมอครับ ร้านคาวาซากิเคคัลเลอร์นะครับ สนใจส่งมาครับ